Jag sitter min mors. Kanske det fortfarande kvar. Det personer av Sverige, de inte, rö- de inte röra någon grej om personer ramlar. Varför du göra så där? Ha? Varför du göra ansiktet så där? Du lära mig. Du säger Sverige göra inte.
วันนี้วิวดีมากเลยนะคะ บรรยากาศคือดีอะ มีแดดด้วย มีผู้ชาย <laughs> วิ่งออกกำลังกาย สิ่งสิ่งที่มองหาคือผู้ชายนะคะบรรยากาศคือดีอะ อ่ะ โดนโดนแล้วนะคะซีม่าเล่นงานฉันแล้วค่ะทุกคน โทรโทรไปหา โทรไปหาช่อตอนสิบสิบโมงสิบโมงห้านาที ให้ช่อมาทำงานตอนสิบโมงครึ่งช่อบอกว่าจะให้ไปทันได้ยังไง ในเมื่อช่อน่ะเอ่อจากบ้านช่อไปที่ ที่ทำงานอ่ะ มันห้าสิบห้านาที นางก็เลยบอกว่า แต่ฉันไม่มีคนทำงานเลยนะหนูเอ่อเราก็เลยบอกว่า แล้วทำไมไม่วางแผนทำไมไม่วางแผนว่า book คน เราก็บอกนางอย่างนี้นะคะ ถามว่า varför du inte planera förut ก็คือทำไมไม่วางแผนก่อนนะคะ วางแผนหนึ่งคือจองคนให้มาทำงาน มีกี่ห้องจองคนไป คนไหนที่ทำงานดี คนไหนที่ทำงานเร็วจองเลย ไม่ต้องโทรตามเขาแบบนี้นะคะ นางก็เลยบอกว่า มันไม่ใช่หน้าที่ของนางที่นางจะต้องจองคน คนที่จะต้องจอง คนที่จะต้องจองคนก็คือ อ่า อีกคนนึง เราก็บอกเอาแล้ว เอาแล้วนะคะ อ่าไม่ว่ากัน ก็เขาโทรเรียกเขาโทรตามมาได้ตังค์ พอมาถึง อ่า พอมาถึงที่ทำงาน ให้แฟนมาส่งโชคดีมากค่ะ วันนี้วันเสาร์เนาะวันเสาร์ที่สิบเอ็ดนะคะ ให้แฟนมาส่งที่ทำงาน อ่า พอมาถึงปุ๊บ ให้ช่อแค่สี่ชั่วโมงนะคะ เข้างานสิบโมงครึ่งเลิกงานบ่ายสาม ให้ช่อแค่สี่ชั่วโมง สิบสี่ห้องเก้าครอบครัว สิบสี่ห้องเก้าครอบครัว เราก็เลยบอกว่า อ่า แน่ใจนะว่าแจกห้องแบบนี้ ทำไมอ่ะ เราก็เลยบอก มึงจะบ้าเหรอ ช่อนะคะ ช่อนะคะ ถามว่ามึงจะบ้าเหรอ ถ้ามึงทำได้ ทำให้ดูหน่อย สิบสี่ห้อง สี่ชั่วโมง เก้าครอบครัว เราก็พูดอย่างนี้นะเราบอกว่า om du kan göra นะคะ Visa mig först ทำให้ดูก่อน ถ้าเกิดว่าเธอทำได้ฉันก็จะทำได้นะคะ นางก็บอก แล้วทำไม่ได้เหรอเราบอกว่าทำไม่ได้ ช่อทำไม่ได้ ช่อไม่มีความสามารถที่จะทำเก้าอ่าเก้าสิบสี่ห้องเก้าครอบครัว ภายในเวลาสี่ชั่วโมง ช่อทำไม่ได้ทุกคน พอคุยกันไปคุยกันมา ช่อก็เลยบอกว่าเอ่อทำไมถึงให้เวลาแค่สี่ชั่วโมง นางก็เลยบอกว่านางไม่กล้า นางไม่กล้าให้ช่อเยอะกว่านั้น เพราะว่าเดี๋ยวหัวหน้าใหญ่จะด่านาง ก็เลยบอกว่าทำไมต้องด่านะคะ พูดไปพูดมาคือเป็นความผิดของนาง นางไม่ได้จองคนทุกคน แล้วทีเนี้ยพอทางนู้นเขา คิดอีกแล้วว่าวันเนี้ยวันเนี้ยต้องจ่ายเงินเท่าไหร่ คือทางนู้นเขาก็จะคิดแบบนี้ทุกวันทุกวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยไม่กล้า ช่อเป็นคนทำงาน ช่อเป็นคนเสียเปรียบ ช่อก็เลยโทรไปหาหัวหน้าใหญ่ ช่อเลยบอกว่า วันนี้ที่ Waterfront อ่ะเอ่อซีมาน่ะเขาไม่ได้จองคนไว้นะ แล้วฉันมาทำงาน ฉันได้สิบสี่ห้องกับอีก nio familjen แล้วฉันมีเวลาทำงานแค่สี่ชั่วโมง ฉันไม่สามารถทำงานได้ เธอช่วย ถ้าเธออยากได้ห้องอ่ะ เธอช่วยให้ฉันได้หกชั่วโมงได้ไหม อย่างน้อยอ่ะมันก็จะได้ไม่ต้อง stressa mig ก็คือไม่ต้องให้ฉันอ่ะ ทำงานแบบรนอ่ะ แล้วห้องมันจะไม่สะอาด นางก็เลยบอกว่า เอ้า เธอมาทำงานด้วยเหรอวันนี้ ในตารางงานไม่มีนะ เราก็เลยบอกว่าใช่ ในตารางงานไม่มี เขาเพิ่งโทรหาฉันอะเมื่อตอนเช้าอะสิบโมงครึ่งไอ้สิบสิบโมงสิบโมงห้านาที แล้วฉันเข้างานอะสิบโมงครึ่ง แล้วทีนี้นางก็เลยบอกว่าทำไมเขาไม่โทรมาบอกฉันเอง อันนี้คือปัญหานะคะ ปัญหาในการที่นางยังแก้ไม่เป็นนะคะ มีอะไรต้องคุย อย่าอย่าคิดว่าเขาจะด่าว่าอย่ากลัวค่ะทุกคน อันนี้คือปัญหาของคนที่ อ่า อันนี้คือปัญหาที่คุณจะต้องเจอเวลาที่คุณเป็น ansvarig นะคะ ช่อก็โทรคุยเองเลย สรุปวันนี้ช่อก็ได้หกชั่วโมงนะคะ ซึ่งถามว่าให้ช่อทำสี่ชั่วโมงอ่ะ ช่อทำได้ไหม ช่อทำได้ แต่ว่าช่อไม่รับปากว่าช่องงานช่อจะเสร็จ นางก็เลยถามว่า kan du klara Vi får se เราจะไม่บอกว่า ja det ja det kan jag ช่อจะไม่พูดคำว่าได้เสร็จได้ยช่อจะพูดช่อจะใช้คำว่า vi får se ก็คือ save ตัวเราด้วย Vi får se นี่ก็หมายถึงค่อยดูกันไปนะคะว่าถ้าเกิดว่าหลังจากสี่ชั่วโมงไปแล้วอ่ะเราจะเหลือกี่ห้องที่เหลือคือช่อจะทิ้งนะคะช่อจะไม่สนใจตรงนี้เลยนะคะทุกคนถ้าใครที่อยู่ประเทศสวีเดนแล้วทีนี้มีหัวหน้าให้งานแบบนี้นะคะอย่าบอกว่า ja det kan jag เขาเวลาเขาถามว่าเธอทำเธอทำได้ไหม ถ้าไม่แน่ใจอย่าบอกเอ่ออย่าพูดคำว่า ja det kan jag อย่าพูดนะคะให้พูดว่า jag vet inte vi får se นะคะให้ใช้คำนี้เอาบอกว่าไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวค่อยดูอีกทีนึงนะคะหนึ่งเราพูดไปแล้วเหมือนกับว่าให้ให้ห้าสิบห้าสิบห้าสิบก็คือถ้าเสร็จก็คือเสร็จถ้าไม่เสร็จก็ไม่เป็นไรเพราะว่าเราพูดไปแล้วว่า vi får se ก็คือค่อยดูอีกทีนึงนะคะแบบนี้มันจะช่วยตัวเราด้วยค่ะทุกคน อ่ะตอนนี้ก็เหลือเวลาอีกยี่สิบนาทีนะคะก็เลยมาอัดคลิปเนี่ยค่ะทุกคน ทำแบบโอ้โหเป็นบ้าเป็นหลังทำเหมือนติดหนี้ธกสขัดส้วมนี่ยิ่งกว่านะคะ เหนื่อย โอเคค่ะทุกคนขออนุญาตกลับบ้านก่อนนะคะ ก็เหลือแต่วังเหลือแต่รถเข็นแก้วรถเหลือแต่รถเข็นแก้ว แล้วก็รถเข็น ผ้าสกปรกนะคะ ไปไว้ก็กลับบ้านได้ ขอให้เป็นวันที่ดีๆของใครหลายๆคนนะคะ อะไรที่ไม่แน่ใจอย่าไปรับปากนะคะ ให้บอกว่า vi får se นะคะ vi får se <laughs> ขอให้เป็นวันที่ดีๆของใครหลายคนนะคะ ไปแล้ว